สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะก็แอดมินนะคะอยู่ที่สำนักงานใหญ่นะคะ รถคันนี้นะคะเพิ่งเข้าสดๆ ใหม่ๆ ร้อนๆเลยนะคะเพิ่งลงจากเทรลเลอร์นะคะ วันนี้แอดมินจะมารีวิวรถ Toyota Yaris คันนี้นะคะ เป็นเครื่อง หนึ่งจุดสอง G นะคะ สวยงามมากๆเลยสีขาวรอบคันเลยนะคะ ลูกค้าอ่ะเดี๋ยวเรามาชมพร้อมๆกันเลยนะคะสำหรับลูกค้าท่านไหนที่กำลังมองหารถเอาไว้ใช้งานนะคะ ก็แวะเข้ามาชมได้นะคะ ลูกค้าเริ่มจากด้านหน้าของเขานะคะ กระจังหน้าของเขาแบบนี้เลยนะคะ สวยงามมากๆ แล้วก็จะมีสัญลักษณ์ โตโยต้าเป็นสีโครเมียมอยู่ตรงกลางนะคะ ในส่วนของไฟตาคู่หน้าของเขาเป็นหลอดไฟโปรเจคเตอร์ แล้วก็จะมีไฟเลี้ยวอยู่ในโคมเดียวกันแบบนี้เลยนะคะ ลูกค้านี่ สวยงามมากๆเลย รถคันนี้นะคะอาจัดทรงด้วยสเกิร์ตรอบคันเลย ลูกค้าสเกิร์ตก็จะเป็นสีเทานะคะ อยู่ด้านล่างแบบนี้เลยด้านมาดูต่อด้านข้างตัวรถนะคะล้อแม็กก็เป็นแม็กเดิมๆจากโรงงานนะคะ ยางก็ แบบนี้เลยนะคะ ยางเป็นขอบ สิบห้า นะคะ ถ้า ยางรถคันไหนสึกหรอหรือปีต่ำเกินไปนะคะ อันนี้ก็ทางร้านเราก็จะเปลี่ยนให้ใหม่นะคะ กระจกมองข้างของเขานะคะ นี่เป็นสีเดียวกันกับตัวรถ แล้วก็จะมีไฟเลี้ยวติดอยู่ตรงปลายกระจกแบบนี้เลย กันสาดก็มีมาให้เรียบร้อยเลยนะคะ เป็นกันสาด เดิมๆจากโรงงานนะคะ ที่จะเปิดปิดประตูก็เป็นสีโครเมียมนะคะ มีที่ครอบกันรอยมาให้เรียบร้อยเลยอ่ะแล้วก็จะมีปุ่ม smart keyless นะคะ มาให้อยู่ด้านข้างตัวรถอ่าด้านข้างช่องเสียบกุญแจนะคะ ฝั่งซ้ายแล้วก็ฝั่งขวาลูกค้ารถคันนี้นะคะเป็นอ่ากุญแจรีโมทแบบอ่า ปุ่ม Engine Start นะคะ เดี๋ยวแอดมินจะให้ดู มาดูต่อด้านหลังตัวรถนะคะ ด้านหลังตัวรถก็สวยงามมากๆเลยนะคะ นี่มีอ่าท่อคู่หลอกมาให้เรียบร้อยนะคะ อยู่ด้านหลังตัวรถ แล้วก็สปอยเลอร์นะคะ อยู่ด้านบนนะคะนี่แบบนี้เลย ที่ปัดน้ำฝนนะคะ ด้านหลังถ้าสึกล้อนะคะ ทางร้านเราก็จะเปลี่ยนให้ใหม่นะคะ ลูกค้าฟิล์มไร้ฝ้ามีมาให้เรียบร้อยนะคะ เดี๋ยวแอดมินจะเปิดห้องเก็บสัมภาระด้านหลังให้ดูนะคะ ว่ารถรุ่นนี้ สามารถเก็บของได้เยอะมากแค่ไหนนะคะ นี่เลยนะคะที่เก็บสัมภาระด้านหลังนะคะ ก็กว้างพอสมควรนะคะ หรือว่าลูกค้าท่านไหนที่มีสัมภาระเยอะนะคะ ก็สามารถพับเบาะไปด้านหน้าได้เลยนะคะ เพื่อเพิ่มพื้นที่ใช้สอยนะคะ แล้วก็ตัวนี้นะคะเป็นถาดรองด้านบนนะคะ ลูกค้าจะมีเชือก ใส่ตรงนี้ห้อยตรงนี้นะคะ แล้วก็ด้านล่างนะคะ ก็จะมีล้ออะไหล่แล้วก็ชุดแม่แรงแถมไปให้ด้วยแบบนี้เลยนะคะ นี่ล้อ ล้อตัวนี้ก็ยางยังไม่แตะถึงพื้นเลยลูกค้าค่ะเดี๋ยวเราไปชมในส่วนของภายในตัวรถนะคะว่ารถ Toyota Yaris หนึ่งจุดสอง G เขาให้อะไรมาบ้างนะคะไปดูกันเลย นี่เลยนะคะรถ Toyota Yaris หนึ่งจุดสอง G นะคะมาพร้อมกับเบาะหุ้มผ้าสีดำแต่งด้วยตะเข็บด้ายสีส้มแบบนี้นะคะตรงกลางก็จะมีลูกเล่นลวดลายของเขานะคะทางด้านหน้าและก็ด้านหลังที่ปรับเบาะเป็นแบบแมนนวลนะคะสามารถปรับเลื่อนขึ้นเลื่อนลงได้ตามปกติเลยลูกค้าค่ะ เข็มขัดก็มีให้ครบทุกจำนวนที่นั่งนะคะเออแอดมินลืมบอกไปนะคะว่ารถรุ่นนี้นะคะเป็นปี สองพันสิบสี่ นะคะราคาย่อมเยามากๆเลยมาดูตรงคอนโซลด้านหน้านะคะคอนโซลด้านหน้าก็มีพื้นที่กว้างมากๆเลยนะคะคอนโซลฝั่งซ้ายก็จะมีแอร์แบ็กมาให้หนึ่งตัวแล้วก็จะเป็นช่องเก็บเอกสารนะคะไม่ว่าจะเป็นเก็บคู่มือรถนะคะ นี่สามารถเก็บใส่ตรงนี้ได้เลยลูกค้าค่ะนี่ คอนโซลตรงกลางนะคะเป็นเครื่องเล่นเสียงแบบหน้าจอธรรมดานะคะก็สามารถเชื่อมต่อ เอฟ เอ็ม เอ เอ็ม ยู เอส บี เอ ยู เอ็กซ์ ได้นะคะรวมไปถึงแผ่น ซี ดี ก็เชื่อมได้หรือว่าลูกค้าท่านไหนที่อยาก ใช้บลูทูธนะคะก็สามารถซื้อตัวแปลงบลูทูธมาใช้ได้เลยแล้วก็ตรงข้างล่างตรงนี้ก็จะเป็นช่องแอร์ซ้ายขวาพร้อมกับที่เปิดปิดไฟฉุกเฉินนะคะระบบแอร์ของเขาคันนี้จะเป็นแบบออโต้นะคะก็สามารถกดใช้งานได้เลยแอร์เย็นมากๆนะคะลูกค้าหรือว่าลูกค้าอยากไม่ใช้ออโต้ก็สามารถ กดฝั่งตรงนี้ได้นะคะก็จะมีปุ่มใช้งานต่างๆนะคะก็ดูตรงนี้ได้เลยข้างล่างตรงนี้นะคะก็จะเป็นช่องเสียบ power outlet มาให้หนึ่งช่องแบบนี้เลย ระบบ เกียร์นะคะ ก็เป็นเกียร์ออโต้เบรกมือแบบดึงนะคะนี่แบบนี้เลยแล้วก็ตรงกลางตรงนี้นะคะก็จะเป็นที่วางแก้วมาให้หนึ่งช่องนะคะลูกค้ามาดูตรงพวงมาลัยกันบ้างนะคะพวงมาลัยก็จับถนัดมือมากๆเลยเป็นพวงมาลัยสีดำนะคะแล้วก็จะมีปุ่มฟังก์ชันอยู่ฝั่งซ้ายนะคะก็จะเป็นปุ่มเพิ่มเสียงลดเสียงปุ่มปรับเปลี่ยนโหมดตรงเครื่องเล่นเสียงนะคะโดยที่เราไม่ต้องไปแตะ ไปกดตรงหน้าจอลูกค้าแล้วก็จะมีแอร์แบ็กมาให้หนึ่งตัวอยู่ตรงกลางตรงนี้นะคะ มาดูเข็มไมล์รถคันนี้กันบ้างนะคะเข็มไมล์ปี สองพันสิบสี่ ไมล์อยู่ที่ หนึ่งแสนสี่หมื่นแปดพัน กว่ากิโลนะคะลูกค้าในส่วนของการแสดงผลบนหน้าปัดนะคะถ้าเครื่องยนต์มีปัญหาหรือว่าเกิดอะไรขึ้นนะคะเขาก็จะแจ้งเตือนเขาจะขึ้นสีแบบนี้เลยนะคะอันนี้ก็อย่างเช่นตัวนี้นะคะก็คือเราไม่ได้คาดเข็มขัดไม่ได้รัดเข็มขัดเขาก็จะแจ้งเตือนแบบนี้นะคะลูกค้า รถคันนี้นะคะก็คือเวลาเราสตาร์ทนะก็คือเหยียบเบรกแล้วก็กดปุ่มสตาร์ทได้เลยนะคะ เป็นระบบ Engine Start นะคะ แล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็นที่ปรับกระจกมองข้างนะคะ ทั้งสองข้างเลย ลูกค้าสามารถกดใช้งานได้เลย ที่พับกระจกของเขาก็เป็นระบบไฟฟ้านะคะ ลูกค้ามาดูตรงแผงประตูด้านข้างกันบ้างนะคะ แผงประตูด้านข้างนะคะ ก็จะเป็นสีดำแล้วก็จะสลับกับสีเงินนะคะ แล้วก็จะมีปุ่มล็อกกระจก ปุ่มล็อกรถนะคะ แล้วก็ปุ่มเพิ่มลดกระจกทั้งสี่บานนี่ด้านล่างก็มีที่วางแก้ววางขวดน้ำมาให้นะคะแล้วก็จะมีที่ใส่ของเล็กๆน้อยๆนะคะ ลูกค้า ลำโพงก็มีมาให้เรียบร้อยเลยลำโพงก็เสียงดังมากๆเลยนะคะ ในส่วนของกุญแจนะคะ ก็จะเป็นกุญแจรีโมทแบบนี้นะคะอ่า ถ้าลูกค้าได้รับรถไปนะคะ ทางร้านเราก็จะทำเพิ่มให้อีกหนึ่งดอกนะคะ รวมเป็นทั้งหมดสองดอกนะคะ ลูกค้าไปดูเบาะโดยสารด้านหลังกันบ้างนะคะ เบาะโดยสารด้านหลังของเขานะคะ ก็มีพื้นที่กว้างมากๆเลย ลูกค้าคะ เบาะด้านหลังของคนขับกับข้างคนขับนะคะ เขาก็จะมีกระเป๋าจิงโจ้มาให้นะคะ ไว้ใส่สิ่งของหรือว่าใส่เอกสารด้านหลังตรงนี้ได้เลยนะคะ อำนวยความสะดวกมากๆเลยลูกค้าคะ ยังไงก็ฝากไว้ด้วยนะคะ เจ้าตัวคันนี้นะคะ ราคาอยู่ที่ สองแสนเจ็ดหมื่นห้าพัน บาทนะคะ ค่างวดก็จะอยู่ที่ประมาณ ห้าพัน กว่าๆนะคะ หรือว่าลูกค้าท่านไหนที่มีเงินดาวสูงก็ งวดผ่อนก็จะน้อยลงนะคะ ลูกค้าฝากไว้ด้วยนะคะ รถสวยรถดีคุ้มค่าคุ้มราคาที่ประเสริฐผลรุ่งเรืองสกลนครนะคะ แล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้แอดมินด้วยนะคะ บ๊ายบายค่ะ